จำได้ละ
ดูใน Netflix ผีชื่อ
อุ้ยนี่มันคลังสมบัติ
ลิซ่า โรบินสันโอเค
ไม่ชอบไปชอบเทสโก้โลตัส
ลิซ่าโรบินสัน ลิซ่าโรบินสันโอ้ โจมตีคนเดียวเปล่าวะ ดูดิ มีเทอร์โมมิเตอร์ crucifix แล้วก็แท่งเทียน
อยู่ไหนวะโจมตีคนเดียวโอเค
อย่าลืม ไฟฉายโอมไฟฉายดีอ่ะไฟฉายดีอยู่ด้านล่าง อันนี้
อันไหนเอ่ย
นี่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 อันนี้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 อันล่างเนี่ยไอ้ที่มันขอบแดงๆเนี่ยอันนี้อันดี
ด้านล่างด้านล่าง
ขอบแดงๆอ๋อนี่
เอออย่าลืมใส่กล้อง GoPro ด้วยล่ะ ไปละเอ้ย
เออพี่ว่าย้าย
เอาไฟฉายไปอย่างเดียวเหรอเอาอะไรไปอีกอะ
ย้ายของหน้าบ้านเนาะ
ใช่ใช่
เทอร์โม
ตอนพี่ทำ
ขี้เกียจ เกียจขึ้นมา
ตอนพี่ทำช่องมันไอ้นี่อ่ะตอนพี่ทำช่องพี่ก็เคยทำอย่างนั้นแหละแต่ไม่เสียเวลาชิบหายขี้เกียจเลย
เอาอะไรไปกันบ้างเลยผมไม่รู้ผมจะหยิบอะไรไปอะ
เหี้ย
อ่า
เทอร์โมมิเตอร์
นักล่าที่แทททูไฟฉายอันเดียว
ตัว ตัวอื่นอ่ะ
เอาเทอร์โมมิเตอร์ไปไอ้อันเหลืองๆอ่ะดูช่อง
ใช่ ไอ้ ส่องโควิดอ่ะส่องโควิดอ่ะ
อ๋อ
กดทีเปิดไฟฉายนะ
ถือของก็กดตัว T เปิดไฟฉายแต่ถ้าถือไฟฉายอยู่กดที่ขวา
พี่เจอกระดูกเจอกระดูกเจอกระดูก
อ่า
เจอกระดูกห้องเด็ก
เจอกระดูก อ่าฮะแต่ว่า
ห้องนี้
ค่อยเดี๋ยวค่อยโอมไปหยิบกล้องมาแล้วถ่ายรูปก็ได้หรือสั่นก็ได้ใครก็ได้สักคนหนึ่ง someone
ไม่รู้
สวัสดีครับ
ว่า
ผมต้องออกไปเอากล้องใช่ไหม
ใช่ สวัสดีครับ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 
เห็นก็บอก5 นาทีแรกมันไม่บวกมาไหมอะ
เอ้ยโพ เคยแล้วเคยแล้วเคยโดนแล้ว
เฮ้ยใจอะ
เออแบบนั้นเลยอะแต่มันไม่ฆ่าเรา
ไอพี่ตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้
อยู่ไหนกันวะ
ใช่อันนี้มีการแบบขยับประตูเล่นด้วยนะ
มันมาหลายคนมันก็ไม่ค่อยหลอนเนาะเดี๋ยวต้องลองเล่นคนเดียว
เอ้ยคนเดียวหลอนจริง
มากระดูก
วิไฟดับ
โอ้ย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  555โอเค
มันเอาเลยว่ะ มันเอาเลยว่ะ
EMF 5 EMF 5บอกแล้วมันเอาเลยนี่แหละ
เอากล้องมาดิเอากล้องมาดิเดี๋ยวกูถ่ายเองไป
แปช
กล้องมากล้องมาใช่
เอาไปเพื่อน
เดี๋ยวไปเอาไอ้นี่ก่อน EMF 5กดตัว J นะเพื่อเปิดสมุด
กดตัว J เพื่อเปิดสมุด EMF 5 โอเคพี่
เดี๋ยวไปเอากล้อง UV ก่อน โอ้
อยู่ไหนวะหายไปไหนกันอีกนะดิ
พี่ว่าผีดุแน่เลยพี่ว่าผีตัวนี้ดุแน่เลยเนี่ยต้น
ออกแล้ว
ไม่ดูหรอก
ใช่
ไม่ดูหรอก
โอม
ฮะ
มา
ไหน
เว้ยออก
เฮ้ยมันไม่ได้โจมตีคนเดียว มันโจมต
กลัวอะไร อันีนี้เนี่ยมาถ่ายรูปมาถ่ายรูปมา
ทั้งหมดอยู่เลย นู่นนู่นกล้อง
ถ่ายใส่กล้อง
แป๊บนึงแป๊บนึง
อยู่นู่น
เดี๋ยวแป๊บนึง จะเอา crucifix ไปรอ น่าจะเฮียนน่าดู
<laughs>
โอมโอมโอมทำหน้าที่หน่อยจ้าลูกดูเขาเล่นนี่ดูเขาเล่นแล้วนี่เซียนแล้วนี่เออ
ได้
แป๊บนึง
เดี๋ยวผมถือ
พี่ภูมิเอากล้องเขาไปตั้งอย่าง
ยังพี่จะเอาไอ้นี่รอยนิ้วมือหารอยนิ้วมือไปวะ
อะไรอะเกลือแล้วกัน
ปิดไฟนี่ก่อนเช็ค เช็ค
เกลือกับ
ไม่มีกดมีเอ้ย freezing มี freezing โอเค freezing freezing เดี๋ยวเอากล้องไปตั้งมี freezing นะ EMF level 5 freezing
ถือเอ้ยกูต้องทิ้ง
โอ้ของพี่เต็ม
เต็มเหมือนกัน
โอ้5อีกแล้ว
เดี๋ยวขอใส่เกลือแป๊บนึงเดี๋ยวทิ้งเกลือไปข้างในแล้วก็ถือกล้องเดี๋ยวถือกล้องไป
อาปัจชัยเยอปัจ
ทิ้งอะไร
ทิ้งแล้วทิ้งแล้ว
เอ้ยกางเขนมึงไม่ต้องเอาไปแล้วกูวางไว้แล้ว
เท นะ
กางเขนนะ
อปัจชยาอป
มันบอกต้องให้เฟี้ยงใส่ไม่ใช่เหรอ
เทนะ
smudge stick อะ
อปัจชิโยอปัจจิตูตู
โอ้
ไม่ใช่เฟียงสายมัน
ที อันแน่เล่นประตูอีกแล้ว
วางไว้ตรงไหนอะกล้อง
ปิดนะพี่
หน้าห้องหน้าห้องหน้าห้อง
ปิด ไป
ได้ใช่ไหม
เดี๋ยววางให้เองเดี๋ยววางให้เอง
หน้าห้อง
ตรงนี้หนึ่งอัน หนึ่งอันแล้วก็ในห้องอีกเดี๋ยวไปเอาในห้องเพิ่ม
ฮัลโหล
เดี๋ยวพึ่งใจเย็น
อ่ะ ปลาแก้วไม่แตก
เดี๋ยววางตรงนี้โอเควางหน้าประตูไว้กันฮัน
พี่ดูชื่อผีให้หน่อยผมลืม
<laughs> นี่ระดับธรรมดาใช่ไหม
ธรรมดาธรรมดาชื่อผีเหรอชื่อผี ลิซ่าโรบินสัน แต่เดี๋ยวเพิ่งพูดเพราะ
เอาเทียนมาดีกว่า
เดี๋ยวเพิ่งพูดเพราะยัง set up ไม่เสร็จเลยเฮียเมื่อกี้นี้ขึ้น10เหรอวะเนี่ย
อุ้ย ปิดไฟเหรอซันนี่
เทียนไง กูปิด
กูตกใจ นี่คือการเจอผี
ไฟเรียกมันด้วย
โอ้ เอามุมไหนหมุนยังไงวะกดหมุนยังไงเนี่ย
รอก่อน นี่กูอยู่เป็นเพื่อนกูตั้ง
ไม่กดหมุนกล้องยังไง
เดี๋ยว ไป set up กล้องเพิ่มดีกว่า
เดี๋ยวกู
ถ้า Phantom มันจะชอบที่มืด
เออ ใช่ดัง
นั่นแหละ
สาม
โอ้ยไม่ต้องอันนะไอ EMF ไม่ต้องสนแล้วเพราะเราได้แล้ว เดี๋ยวขอ
ใช่
set up กล้องก่อน
เอามา
นี่เดี๋ยวแป๊บหนึ่งขอ set up ตรงนี้ก่อน
ผมว่าผมเบาเสียงสักหน่อยเนี่ยว่ากันกูโดนแห่
อันแน่อันแน่ เดี๋ยวเอานี้ออก วางข้างนอก โอเคเดี๋ยวพี่ไปดู Ghost Orb
โอเคผมว่าไม่เลยรอบ เดี๋ยวเรียกเลยไหมพี่
เอาเลยเอาเลย ลิซ่าโรบินสัน
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ลิซ่าโรบินสัน
กดตัว V เพิ่ม Give us a sign
ลิซ่าโรบินสัน Give me a sign.
Give us a sign ไม่จะมีเว้ย
Show us. Show your presence.
ใครก็ได้ไปกดเปิดกล้องอันในหน่อย มันจะมีกล้องตรงหนึ่งที่วางตรงชั้นวางเห็นปะ ลืมเปิดเห็นปะ
ติดยังเว้ย
ไม่ ชั้นวางของด้านซ้ายเห็นไหม นั่นน่ะนั่นแหละไปเปิดหน่อย
ซ้าย
ปิดยังติดยัง
นั่นแหละเปิดมัน
ติดยัง
ติดละโอเค ออกมา ปิดห้องหน่อยพี่จะดู Ghost Orb Nothing
Nothing
ยังไม่เห็น
Hey don't leave me alone
เมื่อกี้กูได้ยินเสียงวิทยุ
ไม่รู้
ออกมาก่อนออกมาก่อน
กูไม่ได้ยินกูเสียวสันหลัง
กล้องมันดับ กล้องดับหลายตัวเลยนะเนี่ย
ผีเล่นกล้องได้ด้วยเลย
กูได้ยินอ่ะ
ไป เดี๋ยวพี่ไปติดตั้งกล้องเพิ่มอันนี้อะไร
เดินออกมาตั้งสติ
เดี๋ยวดูก่อน
แต่ว่า เมื่อกี้เหมือนได้ยินเสียงวิทยุ แต่ไม่ใช่ spirit box แน่นอน
เดี๋ยวพี่เอา crucifix เพิ่มเป็นอีกอันก็แล้วกันป่ะ มาอยู่กันทุกคนนี่แหละ
เพราะ ว่า
สวัสดีครับ
เดี๋ยว
ก็วิทยุเอาไฟตัดเวละไฟตัด
เอากล้องมายังกล้องถ่ายรูป
อัน
ไปเล
ไฟตัด
พี่กล้องถ่ายรูปไปยัง
ย
พี่เอามาแล้วพี่เอามาแล้วพี่เอามาแล้ว
โอเค
มันอยู่หลังห้องพอดีอะ ห้องข้างนอกโน่นน่ะ
ใครเปิดวิทยุเล่นอยู่วะ
อาบเทียนด้วย
แน่มีเตะสมุด
ซ้าย
ห้องนี้ไม่มีห้องนี้ไม่มีห้องใต้ดินห้องใต้ดิน
เปิดแล้ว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 อยู่ตรงนี้นี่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 ใช่ใช่
อ้าวเปิดแล้วเหรออ๋อเหรอ พี่ไม่เห็น
เมื่อกี้ผมกดปิดไฟเล่นอยู่
เดี๋ยวเอา crucifix อะไรอะโอ้ห้าเลยเหรอ
โอเค
นี่ถ้าเมาส์สะบัดไม่ต้องตกใจนะกูไม่ได้สะบัดยิงนะกูสะบัดตกใจ
อันนี้ปิดประตูจะแห่กูเดี๋ยวเข้ามาเป็นเพื่อนพี่หน่อยกันโดนแห่
ไป
เพราะพี่จะ set up กล้องให้ดีๆ เดี๋ยวดูกล้องตัวนี้ก่อน ตัวนี้ก็เปิดนะ
มันสี่มันยังไม่ขึ้นห้าใช่ไหม ยังขาดอีกอันหนึ่ง
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
ยังสี่มั้งเนี่ยสี่
เดี๋ยววางเพิ่ม
เอาขึ้นแล้วไม่ต้องสนแล้ว มันขึ้นแล้วรอบนึงคืออะไร
เอา
หลอนเหมือนกันแฮะวันเล่นคนเดียวกูมีล่วงแน่เลย <laughs> ต้องสักคลิป
ปิดไฟเดี๋ยวดู Ghost Orb มาออกมาดู Ghost Orb ก่อนดู Ghost Orb นะกูขโมยรูปลูกมันไว้ด้วยกันแล้วกัน โยนทิ้งหน้าบ้านแม่ง
เสียงเอ็มเอฟดัง
ปุ๊บดัง โอ้ออกปุ๊บดังปั๊บเลยโอ้
โอ้ โอ้ ผีขึ้นเหรอไอ้นี่ผีขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงโอ้ผีขึ้นแปดโอ้โหน่ากลัวจังเลย
<laughs> อุ้ยกราฟสวยแล้วเนี่ย ช่วงนี้หุ้นกำลังขึ้นนะพี่นะเดี๋ยวดิ กำลังดีเลย
อะไร
พี่ภูมิ
ว่า
ถ้าวิญญาณ Ghost Orb มันทะลุไปห้อง ลงรถด้วยอ่ะพี่
เออ งั้นก็ set up
ตั้งกล้องในโรงรถดิ
นี่กล้องเนี่ยกล้องสองตัวเนี่ย ไป ยกกล้องไป กดตัว B พูดเดี๋ยวพี่วางกล้องตรงนี้เดี๋ยวพี่วางตรงนี้ข้างนอกหนึ่งอันเดี๋ยวไปดูในโรงรถหนึ่งอัน
ไม่พี่
ก็ต้องมีพูดอะ
ไป
อย่า
ไป
ไป
ฮัลโหล
เปิดไฟ
อยู่ด้วยไอ้เหี้ยเดี๋ยว
เดี๋ยวพึ่ง
กูโดน
เอาลงรถนะหามุมดีๆนี่มุมนี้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 ก็ได้ เสร็จเปิดยังเปิดแล้วใช่โอเค
แมวแมว
ก็เปิดแล้วโอเคไป
ไม่อยู่เดียวไม่อยู่
พี่
มา
เดียว
ดูกล้องตรงนี้เดี๋ยวพี่ดูกล้องตรงนี้ก่อนเปิดยังวะโอเคเปิดละ
ปิดไฟ
ปิดไฟ
ให้ผู้ชำนาญการนำ
ลิซ่าโรบินสัน Give us a sign. I want see you. Talk to me ลิซ่า กูจะไปโรบินสัน โลตัสแมคโครบิ๊กซี
เอาให้ครบ
ลิซ่า Can you hear me? Talk to me. I want see you. ลิซ่าครับลิซ่า ลิซ่าครับปรากฏตัวให้กูเห็นหน่อยครับ จะไปไหนกันมานี่ <laughs> ไปเดินเล่นกันตรงนู้น
ไปหยิบแก้ว
ลิซ่าโรบินสันครับ ลิซ่า Give us a sign.
โอ้ ร้อง
โอ
เพลงให้มัน
้
Hello Lisa.
ลิซ่าโรบินสัน
Lisa Can you hear me?
นิ่งนิ่งจัดบอกเลยว่า
Talk to me please. Hello. Hey Miss Robinson.
เนี่ยผีขึ้นแค่7ขึ้นแค่6เอง
Hello.
ผีลงแล้ว โอ้โอมอย่าเกรงกลัวอย่าได้เกรงกลัวผีสิ
ผีลงแล้ว ไม่ได้เกรงกลัวแต่อย่าทิ้งไว้คนเดียวเพื่อน
โอ้ไม่ทิ้งกันหรอกใช่ไหมตาลไม่ทิ้งเลย
<laughs> ลิซ่าโรบินสัน Talk to me please.
แต่เมื่อกี้นี้มันเตะสมุดไม่น่าใช่หรอกแต่ว่า อ่ะหารอยนิ้วมือเพิ่มมา เพราะว่าบางทีรอยนิ้วมืออาจจะไม่ขึ้นไง
เดี๋ยว ถ่าย interaction ยัง
ยังพี่
ถ่าย interaction ยังพี่
ไม่ก็มันพี่ยังไม่ได้นี่พี่ยังไม่ได้ถ่าย
อ้าว
เนาะ
overload อ่ะ
แล้วเหรอ ออกไหน
ฮะ
ปิดเหรอ
มันปิดอะเด
มันปิดไฟตรงไหนวะ
เนี่ยข้างๆตรงนี้
ตรงนี้ใช่ไหมโอเค
ใช่
ไม่มี โอเค
น่าเป็นประเทศประเภทไม่ทิ้งรอยนิ้วมือแบบนี้
เมื่อกี้มันปิดประตูปะ
ไม่พี่เปิดเอ้ยพี่ปิดอีก ลิซ่า please หรือว่ามันต้องไอ้นี่วะ โทษครับ มากันให้หมดมากันให้หมด
<laughs> ไม่พี่ระดับโปรแล้วพี่เข้าไปเลย
มาเนี่ยมากันให้หมดมาลิซ่าโรบินสันลิซ่าเตรียมกล้องถ่ายรูปยัง
อยู่ไหนอะ
กล้องอยู่ที่พี่เนี่ยอ่ะ
อ่ะ
ลงละ
ใครจะถ่ายอะซันนี่ถ่ายหรือยังไง โอ้
ใครก็ได้ถ่ายอ่ะมาลิซ่าลิซ่า
ผมหยิบไป แล้ว
show me หยิบแล้วใช่ไหม
ยังแค่4อยู่เลยไม่ยอมขึ้น5
ลิซ่า show me ลิซ่าโรบินสัน ลิซ่าโรบินสัน Give us a sign.
Come out Where are you Lisa come out Where are you Talk to me Lisa Robinson Talk to me ยืนกันต้องให้ขยับกันไปขยับกันมาทำไมวะ
อยู่กับที่แล้วมันรู้สึกไม่ปลอดภัยดิ
จุก
ลิซ่าโรบินสัน
ไม่ รอจุกรอ
รอจุกไอคนออกมาข้างนอกเข้ามา
อู้ อู้ไฟดับมันปิดไฟ หรือคัดเอาดับ
ลิซ่าโรบินสัน ลิซ่า
มันปิดไฟ อุ้ยเชี่ยแห่ไทย
โอ้ โอ้โอ้ โอ้เหี้ยเล่นประตูใหญ่เลย
โอ้
โอ้
โอ้ออกก่อน ดีนะกูเบาเสียงแล้วไปไปไป
พี่เปิดเต็มเลยไปดูดิ
บอกแล้วเมาส์กูสะบัด
เกมเป็นปลาท่องโกเลยเนี่ย
<laughs> เล่นหลายคนกูยังตกใจเลยดิ
โอ้ผี 10โอ้ผี10ด้วยโอเคผ่าน crucifix ผ่านแล้วเมื่อกี้มันจะล่าแล้วมันจะหาติด crucifix โอเค
อืม
ใช่
มันเล็งพี่ด้วยแหละประเด็น
พี่
crucifix นี่คืออะไรเอ่ย
ก็คือกางเขน
กางเกน
อ๋อให้มันโดน
พี่บอกไม่ตอบ
ไม่ต่อ
อาจจะเป็น fingerprint ก็ได้นะพี่
ก็ Phantom มือก็
ไม่มีอะลายมือไม่มีไหมล่ะ
รอยนิ้วมือไม่มีนะ Spirit Box ไม่มี fingerprint ก็คือ Banshee
เราไม่เจอ
Ghost Orb คือ Phantom ดูดิหา Ghost Orb ต้องมีแหละแต่พวกเราอาจจะไม่เห็น
เฮ้ยผมว่าไม่มีพี่ตั้งกล้องทั้งสี่ห้ามุมเลย เนี่ยมุมนี้ก็ได้มุมนี้น่าจะเห็นชัด มันอาจจะตอบ
เอา
Spirit Box อ้าวไฟดับ
เอา ด้วยโอ้ขอบคุณขอบคุณขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เปิดปิดเล่นงานนี้
เปิดต่ออะไรเฮีย
อันนี้
Ghost Orb ไม่เจอเลยมาให้เดากันอะเดากันมีสองอย่าง Phantom กับ Banshee อะ
ถ้าให้เดานะ
อะไร
พี่
Phantom
อะไร โอ้ Phantom ใช่ไหมงั้นที่ Banshee
ใช่เพราะความรู้สึกว่า Banshee มันน่าจะล่าไวกว่านี้มันไม่ควรจะยื้อ
ยังแป๊บ เดี๋ยว Phantom แล้วเนาะ
ใช่เองจะเอาอะไรเลือกเลยเพื่อน
โอเคไป
เอาอะไรซันเอาอะไร
โอ้ ครับ Phantom
ซัน Phantom ใช่ไหมเราเลือก Banshee
โอเค ผมว่า Phantom นะก็แค่อาจจะ
เค ต้องมีคนใดคนใดคนหนึ่งโอ้
ใครจะถูกใครจะผิด
ทอม Phantom โอเค
ฮัจจ้า Phantom บอกเลยว่าวี
เอาอะไรอยู่ ไม่เป็นไรไม่ Phantom เอา Banshee ก่อน
<laughs> ตังไปเหลือ